ใครๆก็มีความฝัน แล้วนักเรียนล่ะคะ โตขึ้นอยากเป็นอะไร ส่วน kru champ อยากเป็นหลายอย่างเลยล่ะค่ะ อยากเป็นหมอจะได้ช่วยเหลือคนไข้ อยากเป็นนักร้องที่โด่งดังระดับโลกเหมือนแบล็คพิงค์ อยากเป็นแอร์โฮสเตสจะได้นั่งเครื่องบินไปเที่ยวรอบโลก อยากเป็นนางแบบจะได้แต่งตัวสวยทุกวัน อยากเป็นซินเดอเรลล่าจะได้นั่งรถฟักทองแล้วก็มีรองเท้าแก้วใส่
It's beautiful.
อุ๊ย ทำงานเยอะไป ไม่เอา หรือจะเป็นดาว TikTok ที่มีคนติดตามหลายพันคน
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาว
และยังมีอีกความฝันนั่นก็คือ สวัสดีเราชื่อแชมป์เป็นเกมเมอร์อันดับหนึ่งของเมืองไทย เดี๋ยววันนี้แชมป์จะพาไปเล่นเกมที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี เราไปกันเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปเล่นเกมกัน แชมป์ขอทบทวนตัวอย่างกล่องคำสั่งที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมก่อนนะคะ ได้แก่กล่องคำสั่งไปข้างหน้า หันซ้าย แล้วก็หันขวาค่ะ ซึ่งจากสถานการณ์นี้นะคะ ก็คือให้ซอมบี้เดินไปเก็บดอกทานตะวัน เราก็ต้องเขียนโปรแกรมเป็นขั้นตอน เริ่มจากเมื่อเรียกใช้งาน จากนั้นเราก็ดูว่าเราจะสั่งให้ซอมบี้เดินไปอย่างไรนะคะ ก็คือไปข้างหน้า 4 ครั้ง หันขวา 1 ครั้ง แล้วก็ไปข้างหน้าอีก 5 ครั้งค่ะ จากการเขียนโปรแกรมเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เราใช้กล่องคำสั่งไปข้างหน้าซ้ำกันใช่ไหมคะ ซ้ำกันถึง 4 ครั้ง ส่วนตรงนี้ใช้กล่องคำสั่งไปข้างหน้าซ้ำ 5 ครั้ง เขาเรียกว่าการทำงานซ้ำค่ะ ในการเขียนโปรแกรมเราสามารถให้คอมพิวเตอร์ทำงานซ้ำได้ โดยใช้คำสั่งให้ทำงานซ้ำหรือที่เราเรียกว่าคำสั่งลูปนั่นเองนะคะ หน้าตาของกล่องคำสั่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กล่องคำสั่งแรกเป็นการทำซ้ำที่ระบุจำนวนรอบนะคะ อย่างเช่นเราต้องการให้ทำซ้ำ4 ครั้ง ทำอะไร อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ก็คือไปข้างหน้านะคะ ส่วนแบบนี้คือทำซ้ำจนกว่าจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด อย่างเช่นทำซ้ำจนกว่าจะเดินไปถึงจุดหมาย อย่างเช่นถึงดอกทานตะวันนะคะ ทำยังไงก็คือไปข้างหน้านะคะ อันนี้ก็จะใส่กล่องคำสั่งตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆมาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เมื่อเพื่อนๆเขียนโปรแกรมได้แบบนี้นะคะ เมื่อเรียกใช้งานแล้วก็ใช้กล่องคำสั่งไปข้างหน้า 4 ครั้งเลย แต่เราไม่อยากเขียนให้มันยืดยาวแบบนี้ เราก็ใช้กล่องคำสั่งทำซ้ำนะคะ โดยระบุจำนวนครั้งก็คือ 4 ครั้ง ทำอะไรไปข้างหน้า อันนี้ก็จะสั้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กล่องคำสั่งอื่นๆต่อไปตามปกติค่ะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ การเขียนโปรแกรมนะคะ เมื่อเรียกใช้งาน ไปข้างหน้า 4 ครั้ง หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้า 5 ครั้ง เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าคำสั่งไปข้างหน้าซ้ำกันใช่ไหมคะ ทำให้การเขียนโปรแกรมเนี่ยมันยาว เราก็จะใช้กล่องคำสั่งทำซ้ำค่ะ เพื่อทำให้มันสั้นลง ไปข้างหน้า 4 ครั้งตรงนี้เราสามารถใช้กล่องคำสั่งทำซ้ำ 4 ครั้งทำอะไร ก็คือไปข้างหน้า ต่อด้วยหันขวาตามปกตินะคะ แล้วก็ทำซ้ำ 5 ครั้งทำอะไร กล่องคำสั่งไปข้างหน้าก็คือไปข้างหน้า 5 ครั้งนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนี้ค่ะ ต้องการใช้บล็อกคำสั่งทำซ้ำเพื่อพาเจ้าซอมบี้ไปยังดอกทานตะวัน ควรจะใช้เส้นทางใดแล้วก็จะเขียนโปรแกรมได้อย่างไรคะ ในการเขียนโปรแกรมที่พาเจ้าซอมบี้ไปยังดอกทานตะวันเราสามารถเขียนได้ถึง 3 รูปแบบนะคะ แบบแรกคือแบบปกติค่ะ ก็คือเมื่อเรียกใช้งาน แล้วก็สั่งไปข้างหน้า ไปข้างหน้าจำนวน 5 ครั้ง ก็คือซอมบี้ต้องเดินไป 5 ช่องใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 ก็จะถึงดอกทานตะวัน แต่แบบที่ 2 กับแบบที่ 3 จะเป็นการใช้กล่องคำสั่งทำซ้ำ ดูแบบที่ 2 กันก่อนนะคะ คือการทำซ้ำที่ใส่จำนวนครั้งค่ะ ก็คือ 5 ครั้ง ทำอะไรไปข้างหน้าค่ะ หรือแบบที่ 3 เมื่อเรียกใช้งาน ทำซ้ำค่ะ ไม่ต้องใส่จำนวนครั้ง แต่ทำซ้ำจนกว่าอะไร จนกว่าจะถึงดอกทานตะวันนะคะ ก็คือทำเดินยังไง เดินไปข้างหน้าค่ะ
ตอนนี้เพื่อนๆก็ฝึกการเขียนโปรแกรมโดยใช้กล่องคำสั่งเป็นแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราจะมัวรอช้าทำไมคะ เราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะ เกมที่แชมป์จะพาเพื่อนๆเล่นกันในวันนี้ ก็ต้องเข้าเว็บ code.org นี่เลย เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเล่นเกม มันก็จะมีเกมเยอะเลย เราจะเลือก Minecraft กัน Minecraft แล้วก็จะมีอะไรนะ ผจญภัยออกแบบ งั้นขอเลือกอันนี้ละกัน Underwater World โอ้โห น่าจะเป็นเกมแบบผจญภัยใต้น้ำเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกดเริ่มต้นเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นการแนะนำการผจญภัยใต้น้ำ เราไปฟังกันหน่อยสิว่าเขาจะให้เราทำยังไง
Hello, you're just in time. Welcome to the Voyage Aquatic. I'm about to embark on a quest to find hidden underwater treasure, and I'm very glad to have your help.
โอ้ เราจะต้อง ไปหาสมบัติค่ะ
Who knows what we'll encounter along these mysterious waterways? We're meant to meet our first guide somewhere on this dock.
Welcome, adventurers! To complete the Voyage Aquatic, you'll need to solve a series of puzzles using code.
ตอนนี้ เราเป็นนักผจญภัยนะคะ
Here's how it works. Your screen is split into three main parts.
หน้า จอก็จะแบ่ง
On the left, you'll see the Minecraft world.
เป็น 3 ส่วนหลักๆนะคะ
The middle area is your toolbox, where you can find coding commands.
ก็จะเป็นกล่องคำสั่งค่ะตรงนี้
And on the large area on the right is your workspace.
แล้วก็เป็นพื้นที่
This is where you can start commands to build your program and control your movements.
การทำงานของเรา เราต้องเขียนโปรแกรมเพื่อ
The instructions for each level are at the top of the page.
ให้ Minecraft เนี่ยมันเดินไป ตามที่
Click the plus sign to change between long and short instructions.
เราต้องการเนาะ
Try dragging blocks from the toolbox into the workspace.
เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาตัวผู้หญิงหรือผู้ชายดี เป็นผู้หญิงแล้วกันเนาะ ต้องการเสบียงที่ใช้สำหรับการเดินทางเอาไว้ก่อนล่วงหน้า รวบรวมเรือจากกล่องสมบัติไปกันเลย ตอนแรกก็จะมีกล่องคำสั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อเรียกใช้งาน Minecraft ของเราอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆจะเดินไปทางไหนดี อันนี้มันมีติดไว้ให้อันนึง เราลองก่อนไหม ก็กดเริ่มนะคะ นี่มันก็จะเดินมา1ช่อง แล้วยังไงต่อ เราจะไปยังไงดี จะไปทางไหนดีที่จะมีกล่องสมบัตินะ เลี้ยวขวาหันซ้ายหันขวา จะตกทะเลไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็เขาก็จะมีกล่องคำสั่งให้เรา ระบุมาให้เลย ก็จะเป็นกล่องคำสั่งที่ง่ายๆนะคะ ทีนี้เราจะหันซ้ายหรือว่าไปข้างหน้า เรายังเดินไม่ถึงกล่องสมบัติเลยใช่ไหม เราก็จะไปข้างหน้าอีก1ครั้ง ลองดูค่ะ โอ้ มีอะไรบ้างในกล่อง มีอะไรบ้างในกล่อง ตอนนี้ปริศนา1เกมเสร็จสมบูรณ์แล้ว ไปกันต่อค่ะ แล้วยังไงต่อ ตอนนี้ได้กล่องสมบัติแล้วเราก็จะไป ใช้เรือเห็นไหม มันง่ายกว่าการว่ายน้ำในทะเล ไม่งั้นต้องโดนฉลามกินแน่ๆเลย ให้เดินไปที่ตอนปลายของท่าเทียบเรือเพื่อกระโดดลงไปที่เรือได้เลย ไปเลย เรายังเดินไม่ถึง เราก็ไปข้างหน้าก่อน1ครั้ง เริ่มค่ะ และยังไงต่อ ถ้าเดินตรงไปก็จะเลยใช่ไหม เราก็ต้องหันก่อน เพราะว่าตอนนี้หน้าเราไปทางนู้นใช่ไหมคะ เราก็ต้องหันขวา ทั้งหมดขวาหัน นี่ ลองดูสิ นี่ขวาแล้วค่ะ เราก็ต้องเดินไปจนถึงท่าเทียบเรือเลย ก็จะเดินไปอีกกี่ช่องเนี่ย หนึ่งช่องพอไหม ลองสิ ยังไม่ถึง ไปอีกค่ะ ไปอีก ถึงหรือยัง นี่ ได้แล้ว ตอนนี้เราได้เรือแล้วค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วปริศนา 2 เกม ไปต่อค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เสร็จแล้ว เราก็จะพายเรือคว้าใบพายมาใช้งาน และพายเรือของคุณข้ามทะเลไป เพื่อไปจับปลาคอดให้ได้ ปลาอะไรเนี่ย เหมือนปลาตะเพียนหรือเปล่า อ่ะ ทีนี้ยังไงอยู่ ไปข้างหน้าใช่ไหม อุ้ยทางมันเส้นตรงเลยสบาย งานนี้สบาย กี่ช่องนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดช่องหรือเปล่า ลองดูสิ สอง สาม สี่แล้วใช่ไหม ห้า หก เจ็ด อ่ะ ลองดูค่ะ บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึด ถึงแล้ว แล้วยังไงต่อ โอ้ยตอนนี้เกมที่ 3 ชิวๆมากเลย ไปต่อ แล้วยังไงต่อ เขาจะมาบอกอะไรเราดูสิ
Great, we've caught a codfish. Did you know if you feed a codfish to a dolphin, the dolphin will guide you to a shipwreck where there may be treasure.
จับปลาได้แล้ว เราจะต้องไปที่เรืออับปางที่มันมีสมบัติอยู่นะ
We must be getting closer.
คะ ตอนนี้เราใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
The next set of puzzles are bound to be trickier, so we better learn some more coding skills.
อ้าวแต่ว่าต้องเขียน โค้ดเพิ่มนะ
What's this?
ก็คือเขียนโปรแกรมเพิ่มนั่นเอง
A cave?
Welcome, adventurers. My name is Squid. I noticed you were using the same set of commands over and over in some of the last puzzles.
เขาบอกว่าเราใช้ คำสั่ง เดียวกันซ้ำๆ เลยเนี่ยเมื่อกี้เนี้ยใช่ไหม
Must have been a bit tiresome.
มันน่าเบื่อไปหน่อยนะ
Do you ever wish you had a way to do something over and over again?
จะมีวิธีการ
Like,
ยังไงนะ
washing dishes or brushing your teeth without getting tired or bored?
<laughs> That would be nice.
Computers are really good at doing the same thing over and over again,
เรา ก็ จะเมื่อกี้เรา ไปข้างหน้าหลายครั้งเลยใช่ไหม
using coding loops.
คะ
When you want your program to do the same instructions many times, you can use a loop.
เราก็จะ ใช้กล่องคำสั่งทำซ้ำ ค่ะ
The loop contains instructions with the command to repeat until goal.
เราไปลองกันเล ย มา อุ๊ย โลมาอยู่นี่ เราจะต้อง เอ๊ะ อันนี้เมื่อกี้เราไปข้างหน้าหลายครั้ง เขาบอกว่ามันน่าเบื่อใช่ไหม เราก็จะต้องใช้กล่องคำสั่งทำซ้ำแล้วล่ะ กล่องคำสั่งเมื่อถึง ไปทางซ้ายหรือเปล่า ถ้าเกิดหันไปทางซ้ายมันจะเป็นยังไง ลองดูสิ ปึ๊บ โอ้ เวียนหัวตายเลย เรือหมุนไปหมุนมาไม่ใช่และ เราจะต้องไปไงคะ อันนี้เอาออกก่อนนะ เราก็ต้องไปข้างหน้านั่นเอง จนถึงเป้าหมายก็คือ เอาปลาคอสที่เราจับได้ไปเลี้ยงโลมากัน ใช้บล็อกจนกว่าทำสำเร็จ เขาบอกว่าอย่าลืมนะ โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ใช่ปลาใช่ค่ะ โลมาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ใช่ปลานะ อ่ะ ไปกันค่ะ บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดถึงแล้วโอ้โหสี่ภารกิจจิบจิบมาก ไปต่อค่ะ โอ้โห อันนี้เริ่มยากขึ้นแล้ว เริ่มยากขึ้นแล้ว เราก็จะใช้คำสั่งทำซ้ำแล้วก็อันอื่นผสมกันนะคะ เขาบอกว่ามีหอยอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งให้สำรวจซากเรืออับปางเพื่อหาหีบ อ้าว สำรวจซากเรืออับปางเพื่อหาหีบ อ๋อ เจอแล้ว หีบอยู่ตรงนี้นี่เอง เราก็ทำยังไง อันนี้เอาออกก่อนนะจะได้ไม่งง เราหันหน้าไปทางนี้ ถ้าเรือไปข้างหน้าจะเป็นยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห หัวชน หัวชน ไม่ได้ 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 เอาคืน เอาคืน เมื่อกี้นี้เราต้องหันไปทางขวาสิเนาะ ปึ๊บ นี่หันมาทางนี้แล้ว เสร็จแล้วไปข้างหน้า เราต้องเดินมาข้างหน้ากี่ช่องคะ สองช่องใช่ไหม ไปข้างหน้า แล้วก็ไปข้างหน้าแบบนี้ได้ไหม ลองดูสิ โอ้โห เสร็จแล้ว หัวชนอีกแล้ว เราต้องหัน เอาหันขวา ปึ๊บ หันขวา ปึ๊บ หันยัง แล้วก็ไปข้างหน้าอีกสองช่อง ไปข้างหน้าอีกสองช่อง ลองซิได้ยัง ปึ๊บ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  ได้แล้ว แต่ทีนี้มันเยอะมันยาวไป เราอยากจะให้มันสั้นกว่าเดิม เราก็สามารถใช้บล็อกเดิมแบบทำซ้ำได้นะคะ โอ้โห มีอีกหลายอันเลย ทีนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สนุกดีไหมครับ อันนี้เป็นการฝึกเขียนโปรแกรมนะ เพื่อนๆน่าจะชอบกันนะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเกม Minecraft ที่แชมป์เอามาให้เพื่อนๆดูกัน นี่ยังไม่จบด่านเลยนะ ยังไงก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้เล่นลองเข้าไปเล่นดูนะคะ code.org แล้วมาแชร์กันซิว่าใครจะไปถึงเส้นชัยก่อนกัน โอ๊ย อ้าว เมื่อกี้ kru champ เผลอหลับไปเหรอคะ เมื่อกี้ฝันดีมากๆเลยนะ ฝันว่าได้เป็นเกมเมอร์อันดับหนึ่งของเมืองไทยเลย ได้ไปเล่นเกมสนุกมากด้วย ถ้าอย่างนั้น kru champ ขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะคะ แต่อย่าลืมถ้านักเรียนเล่นเกมก็จับเวลาด้วยนะคะ อย่าเล่นติดต่อกันมากจนเกินไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ